หนึ่งทุ่มกว่า เอฟ ซี หลังไหลกันมา จองโต๊ะจองเก้าอี้
เดี๋ยวเราจะทำการซ้อมนะครับ ขออนุญาตแฟนๆสวัสดีนะครับแฟนๆที่มาหอดจอดถึงแล้วนะครับมาหอดจอดถึงแล้วนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ งานนี้ว่าจัดขึ้นมานะครับและเราก็จะปรับตามความเหมาะสม แล้วก็ part ที่จะเป็นการซ้อมก่อนนะครับซ้อมเพื่อเพราะว่าเราเล่นจริงนะครับเพื่อนะครับภาพที่ดีๆและจะส่งไปถึงนักข่าวด้วยนะครับฉะนั้นคือเราขอซ้อมเพื่อความเป๊ะนะครับเพื่อความเป๊ะ
ซี
พี่ยุทธอยู่ไหนพี่ยุทธเอาเลยครับ
กำลังจะซ้อมนะครับ จะซ้อมถวาย ความจงรักภักดี เอฟ ซี มากันเยอะแล้วนะครับ
วันนี้ขอความร่วมมือจากแฟนคลับแฟนเพลงนะครับงดถ่ายรูปและถ่ายคลิปถ้าจะเป็นคลิปและรูปก็คือเพลงแรกนะครับนี่ นะครับ เพลงแรกนะครับที่เราพ่อพีนะครับไว้อะไร ถ้าจะถ่ายนะครับหลังจากนั้นก็คือขอขอความร่วมมือนะครับก็คืองดนะครับงดนะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับถือว่าเราได้มาพอเราได้ทำการแสดงนะครับก็สุดยอดแล้วนะครับ ตอนนี้คิวงานของสาวน้อยเพชรกำลังตามปกตินะครับ
กำลังหลั่งไหลกันมาครับ
นะครับ แต่ว่าผลงานการแสดงนะครับเราก็ปรับตามความเหมาะสม
นี่นะประมาณหนึ่งทุ่ม เอฟ ซี หลั่งไหลกันมานะครับ รีบมานะเก้าอี้จะหมดแล้วนะครับ เก้าอี้จะหมดแล้วครับ นั่นนะครับมาดีใจ ดีใจ เก้าอี้จะหมดแล้วครับ เอาเก้าอี้มาเองก็มีนะครับ เอฟ ซี หลั่งไหลกันมาแล้วครับไม่อยากจะเชื่อ
ในขณะที่เราทำการแสดง ห้ามยิ้มห้ามหัวเป็นเด็ดขาดนะลูกเด้อแต่พี่น้องอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ทุกคนอยู่ในความสงบ เป็นพิธีสำคัญถือว่ามือนี้ก็ได้มาอยู่พ่อพี่พ่อน้องถือว่า เปิดโอกาสคักแล้วนะครับทาง สำนักราชวังหรือทาง ส่วนกลางเพิ่นเปิดให้ เฮาได้มาพอกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ
โอเคพี่ยศอ่ะสมมติสองครับ
ทุกคนนะครับ
เอฟซี
เพื่อ
มาตึมแล้วนะฮะ
แสดงถึงความอาลัย
ห้ามยิ้มนะครับ
คลิปแรกนี้ถ่าย
อย่างสูงนะครับ
ยิ้มไม่ได้นะลูก
ได้นะครับบอสโจอนุญาตแล้วนะ
ยิ้มไม่ได้นะครับภาพจะวิดีโอนะครับเผยแพร่ทั่วโลกนะครับคลิปนี้นะครับ
นำเสนอได้
แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วม เพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
เนี่ย เอฟ ซี มาตึมแล้วนะ
ของสมเด็จพระเจ้าพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปี
มานะ เอฟซี มาตึมแล้วนะ นี่เป็นการซ้อมนะครับ มาตึมนะซ้อม ถวายความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ มาละ เอฟ ซี จูงมือลูกจูงมือหลาน นะครับเข้ามา
ยี่สิบสี่ตุลา ดังฟ้า บรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จแม่ พ้องผสม ชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้ม แสน อาลัย เสด็จด่วนคืนเมื่อฟ้า เนาสวรรค์ โหมนาจาบันคำควรให้ น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยพระ
นะ เอฟ ซี กำลังมาเลยนะฮะ
บัดนี้พระกาลีลาหลวงเสด็จด่วนนิรันดร์สู่สวรรคาลัยไปบ่คืนไว้โพ ผู้จันโลโลกาคือดังแสงจันทราแม่เงาได้สาดส่อง แสงสว่างกระจ่างแจ้งในใจข้าบ่ลาถอย พวกพระสงฆ์ใหญ่น้อยได้ยินข่าวมาแสนหู ผมมานาแสนทุกข์ให้โศกาไหลล้น คือดังโพโคนเขาสุเมนไว้สัน ให้โศกาจาบัน วันละทมตกเศร้าพระแม่เจ้าบ่เต่าคืน พระสงฆ์ไทยให้สะอื้นน้ำตาลังรินไหล ลมพะพาย มาพันพัดสมิงขีนลำตอน ท้องฟ้ามองมนเศร้าเดือนและดาวกะเงา มวนโอ้ย นอคิดถึงความพระแม่ตามเจ้า กาวดี ถือว่านักเขานี้พระสงฆ์ไทยสิน้อมวาง
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
สงสัย พระมาตา
สวัสดีครับ
ชนนี